สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ร่วมกับบริษัทสยามอินเตอร์มัลติมีเดียจำกัดมหาชน และองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย ผู้ผลิตและจำหน่ายนมไทยเดนมาร์กขอเชิญชม ครั้งแรกกับการรวมตัวของเหล่าสาวดาวตบลูกยางซุปเปอร์สตาร์ ครั้งแรกกับการตบแบบน็อกเอาท์และครั้งแรกของวอลเลย์บอลถ้วยที่มีเงินรางวัลรวมกว่า หนึ่ง ล้านบาทในไทยเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกพบกับซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติไทย มือเซตเบอร์หนึ่งของโลกนุสราต้อมคำและมือตบสถานปัตตภีออนอุมาสิทธิรักษ์ในสโมสรไอเดียขอนแก่น จอมขุดไร้เทียมทานวันนาบัวแก้วลิเบโร่ท็อป สิบ ของโลก ร่วมลงตบใน แปด ทีมที่เพียบพร้อมด้วยนักตบเก่งสุดของประเทศไทย ตบสนั่นล่าเงินล้านศึกวอลเลย์บอลหญิงไทยเดนมาร์กซุปเปอร์ลีก แปดถึงสิบเอ็ด มิถุนายนนี้ที่เดอะมอลล์งามวงวาน เอส เอ็ม เอ็ม ที วี สดทุกวันทุกนัด และร่วมกับช่องเจ็ดสี สดนัดชิงชนะเลิศ ติดตามโปรแกรมได้ทาง เอส เอ็ม เอ็ม ที วี และ เอฟ เอ็ม เก้าสิบหก Sport Radio สนับสนุนโดย